ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มันไม่ได้สนใจประชาชนหรือเปล่ามันไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของประชาชนหรือเปล่า เรื่องเร่งด่วน ไม่จัดการ คำถามคือวันนี้คนไทยลูกเรือประมงไทยสี่คน นะครับเขาจะลุกล้ำหน้าน้ำหรือไม่ลุกล้ำผิดหรือไม่ผิดสิ่งที่ตำรวจต้องดำเนินการต้องเอาคนไทยกลับบ้านให้ได้ นิ่งเฉยเงียบไม่ดำเนินการอะไรเลย รัฐบาลนี้ผลงานไม่ไม่มีอะไรประชาชนจับต้องได้นะครับ สมัยหน้าผมไม่เลือกใครเลยครับเหตุที่ผมเลือกมาแล้วมันทำ รัฐบาลกระจอก คืออย่างนี้ครับนะครับ อย่าไปซีเรียสครับว่านะครับพรรคประชาชนจะจับกับใคร นะครับตามข้อมูลที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับก็คือว่านะครับพรรคประชาชนน่ะ เขาจะทำเขาเรียกผลสำรวจ นะครับ สมมุตินะครับสมมุติว่าไม่ได้แลนสไลด์ สมมุติว่าไม่ได้แลนสไลด์แต่มาเป็นเป็นอันดับหนึ่ง แล้วเขาจะจับมือกับใครเนี่ย เขาจะให้ประชาชนเป็นคนโหวต จะให้ประชาชนเป็นคนโหวต นะครับก็จะเปิดเปิดเพจเนี่ยนะครับเปิดเปิดเว็บเนี่ยนะครับให้ประชาชนโหวต ว่าจะให้พรรคประชาชนไปจับมือกับใคร ถึงตอนนั้นพรรคประชาชนก็เลือกพรรคประชาชนก็เลือกเอา ทุกคนก็เลือกเอาสิครับ ว่าจะให้ไปจับกับใคร รัฐบาลทำอะไรบ้างปัจจุบันนะครับ รับได้ไหมส้มจับกับแดง คำถามคือรับได้ไหมส้มจับกับแดง นะครับ สำหรับผมผมไม่ได้ซีเรียสครับ ผมไม่ได้ซีเรียสครับ นะแต่ผมบอกแล้วไง ว่าถ้าครั้งหน้ายังเลือกนะครับพรรคเพื่อไทยมาอีกเนี่ย แสดงว่าโง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซาก มันโกหกตอแหลหลอกลวงขนาดนี้ก็ยังเลือกอีกเหรอครับ ถ้าแบบนั้นผมก็บอกเลยครับไม่ต้องคิดว่าอยากจะให้เฮ้ยชีวิตดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นปากท้องประชาชนดีขึ้น ไม่ต้องคิดครับ เพราะอะไรครับ เพราะโง่เลือกเขามาเอง ทำขนาดนี้ไอ้นี่ขนาดนี้ก็ยังเลือกอีก ก็ช่วยไม่ได้แล้วถ้าแบบนั้น ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าประชาชนหูมืดตาบอดยังจะเลือกพวกมันเข้ามาอีก ครั้งหน้าก็ไม่ต้องมาบอกครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีมาทำอย่างนั้นไม่ต้องบอกครับ เพราะศึกเลือกกันขึ้นมาเอง การเมืองแรงมาก ถูกต้องหรือเปล่าครับ คำถามคือ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสำหรับผมผมเชื่อว่าประชาชนนะหูตาสว่างขึ้นเยอะเพราะเมื่อปีหกหกนะครับประชาชนเลือกถูกต้องแล้ว แต่เพราะพรรคเพื่อไทยมันระยำ นะครับมันระยำ มันหักหลังประชาชนมันโกหกประชาชนมันตอแหลประชาชนมันตบัดสัตย์ต่อประชาชน นะครับ และครั้งหน้าผมเชื่อว่าประชาชนไม่เลือกพวกมันแต่ถ้าจะเลือกพวกมันขึ้นมาอีก ก็แล้วแต่ครับ คำถามคือ ทุกวันนี้มันได้เป็นรัฐบาล มันทำอะไรให้พวกคุณบ้าง วันนี้ ทุกคนกำลังเดือดร้อน ดับเศรษฐกิจไม่ดีข้าวของแพงทุกอย่างกำลังเดือดร้อนทุกหย่อมย่าแต่มันกำลังศึกษาขึ้นภาษี คำถามคือการช่วยแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ นี่คือการช่วยประชาชนใช่ไหม ศึกษาการขึ้นภาษี ไปขุดดินขาย ขายใครถามหน่อย คำถามคือนโยบายขุดดินขาย ใครได้ประโยชน์ครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ เพราะอะไรครับ เพราะทุกวันนี้ พวกมันจะก่อสร้างนะครับหมู่บ้านสร้างอะไรกันแล้วแต่ปัญหามันคืออะไรครับ ปัญหาคือมันไม่รู้จะเอาดินที่ไหนมาถมไม่รู้จะเอาดินที่ไหนมานี่ มันก็เลยคิดนโยบายนี้เพื่อให้พวกมันเองหรือเปล่าพวกตัวมันเองหรือเปล่าเพื่อกลุ่มมันเองหรือเปล่า และคำถามคือประชาชนอย่างเราขุดขึ้นมาจะขุดยังไงครับใช้มือขุดเหรอครับ จะเอาอะไรบรรทุกครับ นโยบายนี้ มันทำเพื่อพวกมันเองล้วนๆมันไม่ได้ทำเพื่อใครเลย มันออกนโยบายและมันคิดนโยบายเพื่อพวกมันนะครับ กลายเป็นบ่อไปเลย มันทำเพื่อพวกมันมันทำเพื่อตัวมันเอง ภูมิใจไทยนะครับ หวางแก้รัฐธรรมนูญสุดซอย ทำเพื่อนายทุนก็ใช่ไงครับ ผมถึงได้บอกไงว่าเฮ้ยไอ้นโยบายขุดดินเนี่ยนะฟังดูเหมือนตลกแต่ผมบอกเลยมันไม่ตลกครับ มันไม่ได้ตลกครับแต่มันกำลังจะทำนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์ของพวกมัน ทำเอื้อประโยชน์เพื่อกลุ่มทุนของมัน เพราะตอนนี้ปัญหาของการสร้างหมู่บ้านคือดินที่จะไปถมอ่ะมันไม่มี มันก็เลยพยายามที่จะออกนโยบายเพื่อบอกว่าเฮ้ยให้ประชาชนไปขุดแต่จริงๆคำถามคือประชาชนไปขุดได้ไหม ประชาชนไปขุดได้ไหม ไม่ได้ คุณมีแมคโครนะครับคุณมีรถบรรทุกนะครับ แล้วคุณจะไปขายไหนครับ จะไปถมบ้านคุณเองเหรอครับหรือว่ายังไง หรือจะไปถมที่ไหน ก็ต้องไปขายใครครับก็ขายพวกมัน เพื่อเอาไปถมทำหมู่บ้านพวกมัน ใครได้ประโยชน์พวกมันได้ประโยชน์ไหม นะ พวกมันได้ประโยชน์ไหมนี่คือนโยบายประชาชนขุดดินดูเหมือนตัวตลกเหมือนดูเหมือนตัวตลกแต่ลองไปไปนึกถึงนะถึงไอ้นี่ดิครับขั้นตอนของมันดีครับผมบอกเลยครับมันไม่ได้ตลกแต่มันกำลังจะออกนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์พวกมันเอง นี่แหละที่ผมเรียกว่าทุจริตเชิงนโยบาย ทุจริตเชิงนโยบายโดยเอาประชาชนมาอ้างแต่คนที่ได้ผลประโยชน์คือพวกมัน ใช่หรือเปล่าแม้กระทั่งไอ้นโยบายที่ว่าอะไรอ่ะให้เอ่อให้ให้เอ่อไม่ต้องดาวไม่ต้องไอ้นี่นะครับสามารถจ่ายได้เลยนะครับเดือนละ สี่พัน นะครับแล้วอยู่ได้เก้าสิบเก้าปี คำถามคือแล้วใครเป็นคนสร้าง ใช่พวกมันหรือเปล่าบ้านเอื้ออาทรตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว บ้านเอื้ออาทรคำถามคือคุณไปดูดิครับโครงการบ้านเอื้ออาทรร้างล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 ้าง สร้างขึ้นมาทำหอกอะไรอ่ะ จริงๆที่มึงจะทำโครงการเนี่ยจุดประสงค์มึงอย่างเดียวครับมึงต้องการเอางบประมาณ นะ ไปจำแนกจ่ายแจก และปีหกเก้ามึงกำลังจะกู้อีกเจ็ดแสนล้าน มึงกำลังจะทางตั้งงบขาดดุลกู้อีกแล้ว ฮะ งบประมาณปีหกเก้าเตรียมจะตั้ง งบขาดดุลกู้อีกเจ็ดแสนล้าน ปีหกแปดกู้ไปแปดแสนล้าน นะสามปีรัฐบาลพรรคเพื่อไทย กู้ สองจุดสอง ล้านล้านอ่ะ คำถามคือ มึงจะกู้มาหาพ่อมึงเหรอ มึงไม่ได้คิดถึงความเดือดร้อนของประชาชนเลยเหรอมึงมีปัญญาได้แค่กู้กับกู้เหรอครับ สมองมึงมีแค่นั้นจริงๆเหรอครับ ปัญญามึงมีแค่นั้นจริงๆเหรอ มึงไม่มีปัญญาอย่างอื่นแล้วใช่ไหม วันนี้ผมบอกเลยครับประชาชนอย่างเราครับต้องตั้งคำถามกับนโยบายทุกนโยบายที่มันจะออกครับ อย่าคิดว่าไอ้นโยบายที่มันทำเนี่ย มันคิดถึงประชาชนเป็นหลัก มันคิดถึงพวกมันเองเป็นหลักหรือเปล่าเพื่อพวกพ้องมันเองเป็นหลักหรือเปล่า นะครับ นโยบายขุดดินขายผมบอกเลยครับ ประโยชน์ตกกับพวกมันล้วนๆครับ ไม่ได้ตกอยู่กับประชาชนครับ ประชาชนไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับ คนที่มันเคยทุจริตคอร์รัปชัน ยังไงเมื่อมันมีอำนาจมันก็คิดจะทุจริตคอร์รัปชันอยู่ร่ำไป คุยเรื่องว้าแดงหน่อยครับเรื่องว้าแดงไม่มีอะไรครับ เรื่องว้าแดงไม่มีอะไรครับก็อย่างที่บอกว่าว้าแดงเขาก็บอกแล้ว นะครับว่าว้าแดงเนี่ยนะครับเขาจะนะครับเขาจะถอยเขาจะถอยไปนะครับแต่เขาขอเวลาประมาณสามเดือนในการถอยออกจากพื้นที่ตรงนั้น และผมก็บอกนะครับ บางคนผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าโง่หรือสมองมีน้อย นะครับ โกงคือสันดานของเหลี่ยม นะบอกว่าไงบ้างเนี่ยแสดงว่าเขารุกล้ำพื้นที่จริงดิถ้าไม่รุกล้ำ นะครับเขาจะถอยทำไมเอ้า สติปัญญา แม่งไม่ได้หาความรู้เลยไม่ได้หาข้อมูลเลย เพราะอย่างที่บอกผมย้ำว่าว้าแดงน่ะเขาไม่ได้ลุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยแต่เขาเข้ามาประชิดเขตแดนนะครับอ่าซึ่งเขามีกำหนดของเขาว่าไอ้ตัวเขตแดนน่ะแต่ละประเทศของแต่ของแต่ละประเทศเนี่ยบริเวณตะเข็บชายแดนทั้งหมดเนี่ยนะครับไอ้เขตแดนทั้งหมดเนี่ย เขาห้ามที่จะอยู่นะครับอย่างบนภูเขาตรงสันปันน้ำเนี่ยนะครับต้องห่างออกไปสามสิบกิโลแต่ว้าแดงน่ะเขาอยู่น่ะประชิดน่ะคือสิบกิโล นะครับเขาก็จะถอยออกห่างไป เป็นตามส่วนที่สัญญากันตามไม่นี่กัน ก็แค่นั้นเองถามว่าอ้าวแล้วทำไมล่ะครับเขาถึงเข้ามาอ้าวก็คนมันหน้าด้านอ่ะ นะครับก็คนมันหน้าด้านอ่ะกูก็ลุกเข้ามาก่อนถูกต้องไหมอ่าถ้ามึงนิ่งมึงเฉยมึงไม่ทำอะไรเลย กูก็มึนอยู่แล้วกูก็ลุกขึ้นมาอีกต่อแต่ถ้าเกิดว่า มึงอ่า ตั้งคำถาม มึง action มึงยังไงกูก็ถอยก็แค่นั้นเองครับ ไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่มีแต่เหตุการณ์ที่ว้าแดงนะครับ เพิ่งเข้ามาอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ใช่เหตุการณ์ที่ว้าแดงครับเหตุการณ์ในบ้านเรานี่ก็มี นะครับ พื้นที่ติดกัน พื้นที่ติดกันนะครับที่ดินเนี่ยติดกันถูกต้องไหมจริงๆแล้วพื้น ติดกันเนี่ยนะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องอยู่ในเขตของของตัวเองถูกต้องไหม แต่วันนี้เวลาทำรั้ว ก็ปักเลยขึ้นมานิด